สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้ขนมมาใหม่ค่ะ ขนมไทยมาใหม่ค่ะ ขนมเทียนไส้เค็มนะคะ พอดีน้องคนไทยทำขาย ก็เลยช่วยอุดหนุน ชิ้นละ1 ยูโรค่ะ ก้อนใหญ่อยู่นะคะ ที่เมืองนอกเราไม่มีใบตองใช่ไหมคะ ก็ดัดแปลงน้องเขาก็ดัดแปลงใช้กระดาษที่อบขนมนะคะ คนไทยค่ะ อยู่ที่ไหนก็ขยันขันแข็ง ไม่อดตายค่ะ ใครมีฝีมืออะไรก็ทำออกมา อย่างล่านี้ล่าทำปอเปี๊ยะแล้วก็ขายปอเปี๊ยะ น้องเขาก็ทำขนม เขาก็จะเป็นขนมไทย ขนมเค้ก ขนมปัง น้องเขาเก่งด้านนี้ค่ะ พอดีล่าก็เลยได้มา มาค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง จวดจาดฟาดบึ่ม <laughs> คนไทยชอบขนมไทยเป็นอะไรที่เป็นไทยๆนะคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคนไส้เค็มค่ะ ไส้เค็ม ช่องล่าก็จะทำแบบสไตล์คอนเทนต์ของล่าเองนะคะ ชีวิตต่างแดน ชีวิตครอบครัว ลูกหลาน ไปไหนมาไหนทำอะไรก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมาย ทำตามชีวิตประจำวันของเราค่ะ ก้อนใหญ่ไหมคะ <laughs> ดู ไส้เค็ม เดี๋ยวเราจะลองชิมดู แค่กลิ่นก็น้ำลายสอแล้วค่ะ น้องเขาทำอร่อยมาก ไส้กลมกล่อม แล้วก็แป้งก็ไม่หนาเกินไปค่ะ รสชาติกำลังดี <laughs> ติดมือ ลูกละ1 ยูโรเหมือนล่าขายปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะล่าก็ขาย1 ยูโรเหมือนกันค่ะ อร่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ